สิ่งหนึ่งนักลงทุน ลืมคือ cash flow คือกระแสเงินสด เพราะตัวนี้ เป็นตัวเลขที่ตกแต่งบัญชียากมากๆเลย ต้องอย่าลืมตัวคำว่า cash flow นี้ต้องกลับไปดูให้ละเอียด อย่างเอายกตัวอย่างปตทแล้วกันเนาะ ปีหกสาม หกสี่ หกห้าแล้วไตรมาสที่หนึ่งปีหกหกเนาะ อ่าดูไหม บริษัทดีๆเขาจะเป็นอย่างนี้ ดูบริษัทแก่งแข็งแกร่งเขาจะมี ซี เอฟ โอ เขาจะไม่ติดลบ จำไว้เลยไปดูหุ้นไหนแล้วแต่ ถ้าเมื่อไหร่ ซี เอฟ โอ ติดลบท่านถอยตัวออกมาเลยอย่าไปยุ่งกับเขาเลย อ่านะ ซี อี โอ นะอ่าดูปตทตัวอย่างแล้วกัน ซี เอฟ โอ เขาดูนะ ปีหกสามบวก สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า ล้านบาท มาปีหกสี่บวกอีกเติบโตอีกนะ สามแสนสองหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่จุดหกเก้า ล้านบาท มาปีหกห้า drop นิดนึง บวก หนึ่งเก้า หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้าจุดเจ็ดศูนย์ ล้านบาทนะแล้วมาดูไตรมาสที่หนึ่งเปรียบเทียบไตรมาสที่หนึ่งของหกห้าหกหกนะไตรมาสที่หนึ่งของปีหกห้า ติดลบ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสองจุดหนึ่งสี่ ล้านบาทเทียบไตรมาสแรกของปีหกหกบวกเฉยบวก หนึ่งแสน สามพันสี่ร้อยสี่สิบเก้าจุดสี่เจ็ด ล้านบาทแสดงว่าทั้งปีหกหกคาดอ่านี่เขาแนวโน้มนะ มหาศาล ดูไตรมาสเดียวตั้งไตรมาสเดียวตั้งแสนล้านนะสองสามสี่ผมว่าไม่ไม่ต่ำกว่าสี่แสนล้าน นี่คือ ซี เอฟ โอ เขา เนี่ยเห็นเนี่ยให้เห็นยัง อ้าวมาดู ซี เอฟ ไอ ปีหกสามเขาลบ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันห้าร้อยแปดสิบสามจุดหกหนึ่ง ล้านบาทปีหกสี่ลบ สามแสนแปด หมื่นห้าพัน สามร้อยแปดจุดสองสาม ล้านบาทปีหกห้าลบ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบจุดสามสี่ ล้านบาท ดูไตรมาสที่หนึ่งปีหกห้าปีลบ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อยสามสิบห้า จุดศูนย์เจ็ด ล้านบาท มาดูไตรมาสที่หนึ่งปีหกปีลบลบ สามหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบจุดเจ็ดห้า ล้านบาท F คือ Cash flow from Financing Activity เงินสดสุทธิจากการจัดหาเงินปีหกสามเขาบวก บวก แปดพันห้าสิบเก้าจุดหกแปด ล้านบาทปีหกสี่เขาบวก สี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบจุดศูนย์สอง ล้านบาทปีหกห้าเขาบวก ห้าหมื่น หกร้อยหกสิบแปดจุดสี่เจ็ด ล้านบาท มาดูไตรมาสที่หนึ่ง หกห้าเขาบวก หนึ่งแสนสามหมื่น แปดร้อยเก้าสิบสี่จุดหกเก้า ล้านบาทมาดูไตรมาสที่หนึ่งปีหกหกเขาลบ แปดพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดเก้าเจ็ดเก้า ล้านบาท แล้วเอา ซี เอฟ โอ มารวม ซี เอฟ ไอ แล้วมารวม ซี เอฟ เอฟ เอาค่าข้างหน้าเป็นบวกเป็นลบเอามาด้วยนะเอามารวมกันเงินสดสุทธิ เน็ตละ net net cash flow ละ หกสาม เป็นบวก สามหมื่นแปดพันหกสิบเจ็ดจุดแปดสอง ล้านบาท นะปีหกสี่ลบ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบสามจุดห้าสอง ล้านบาทไม่เป็นไร ปีแล้วมันบวกบวกปีนี้ลบนิดหน่อยนะมาปีหกห้า บวก ห้าหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดแปดสาม ล้านบาทมาไตรมาสที่หนึ่ง หกห้าบวก หกหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบเจ็ดจุดสี่แปด ล้านบาทมาดูไตรมาสที่หนึ่งปีหกหกเพิ่งผ่านเนี่ยไตรมาสที่หนึ่งนะบวก ห้าหมื่นหกพันหกร้อยจุดเก้าสาม บาทเห็นยัง มีบวกตลอดเลยอะ